ตอกดราม่าพยายามเต้น แต้ว ณฐพรด้อนท์แคร์ซัดโพสต์ใหม่พีคทะเลเดือด นางเอกคนดังสาวแต้ว ณฐพรเพิ่งตกเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้ว หลังเนื่องจากไปออกรายการดังพูดคุยถึงเรื่องการเต้น ที่สาวแต้วออกตัวแม้ไม่ใช่คนเต้นเก่ง แต่การเต้นถือเป็นความสุขของตัวเอง แต่งานนี้ชาวเน็ตชอบเผือกเรื่องชาวบ้าน กลับเหน็บซ้ำบอกแต้วเต้นไม่สวยดูพยายามไม่อินไม่ดูรายการและ blah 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 แต่บอกเลยแม้จะเจอเหน็บพาจุกแบบนั้น เจ้าแม่นาคีซะอย่าง strong พอจ้า จะอีกกี่ดราม่าก็ฆ่าใจแต้วไม่ได้ พอล่าสุดเจ้าตัวก็ประกาศความด้อนแคร์ต่อคำแซะต่างๆ เดินหน้ามีความสุขใช้ชีวิต สุดชิลกับการไปเที่ยวพักผ่อนที่อ่าวมาหยาทะเลภูเก็ต พร้อมแชร์ภาพแซ่บๆแบบแต้วมาให้ชมกันด้วย และขอบอกเลยว่าชุดว่ายน้ำของสาวแต้วเผ็ดไฟลุกท่วมหาด พอถึงข้างบนจะมาในแนวเรียบหรูดูดี แต่ท่อนล่างก็แอบมีที่เด็ดอยู่นะ กับผ้าคลุมตาข่ายซีทรูที่ปกปิดความเผ็ดเอาไว้ให้เห็นแบบลางๆ งานดีขนาดนี้เอาไป 10 เต็ม 10 เลยจ้า